ห้า เทคนิคขัดผิวกายให้ขาวใสด้วยตนเองอย่างถูกวิธี และที่สำคัญทำตามง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีผิวเนียนนุ่มนะคะ ตามฟิวลิ่งมาเลยค่ะ เริ่มจากเทคนิคที่ ห้า กันเลยนะคะ ให้เลือกใช้สครับที่เหมาะสมกับสภาพผิวค่ะ
ตอนนี้ Feeling in Love กับสครับจาก Herb Collection Spice and Shine Gel Body Scrub มากค่ะ ที่นอกจากจะมีกลิ่นหอมและช่วยผ่อนคลายมากๆแล้ว เนื้อเจลสครับเขายังนุ่มสบายผิวอีกด้วยค่ะ สี่ อย่าลืมอาบน้ำก่อนสครับผิวด้วยค่ะ และแน่นอนเลย Feeling เลือกใช้เจลอาบน้ำ collection เดียวกันกับสครับค่ะ Spice and Shine Shower and Bath Gel ขอบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายมากค่ะ เพราะว่าจะได้กลิ่นขิงบวกโรสแมรี่อ่อนๆ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่นสุดๆนะคะ สบู่หอมๆช่วยคุณได้ค่ะ ลองดูค่ะ และเคล็ดลับข้อ สาม นะคะ เราจะใช้สครับในการนวดให้ถูกวิธีค่ะ สอง อาบน้ำหลังสครับให้สะอาดค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมทาครีมบำรุงหลังจากสครับค่ะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะสนุกแล้วก็มีผิวเนียนนุ่มแบบฟิลลิ่งนะคะ เดี๋ยวฟิลลิ่งจะแปะรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในวันนี้จากเอิบไว้ที่ใต้ description ข้างล่างนะคะ สามารถไปติดตามแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ